ฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีแห่งกัมพูชาได้ให้สัมภาษณ์พิเศษกับสำนักข่าวรอยเตอร์ขณะที่เดินทางไปกรุงวอชิงตันดีซีตามเวลาท้องถิ่นโดยระบุว่ากองทัพไทยยังคงตึงเครียดและยึดครองพื้นที่บางส่วนในดินแดนกัมพูชาแม้ว่าจะมีข้อตกลงสันติภาพที่มีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาเป็นคนกลางในการเจรจาเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ผู้นำกัมพูชาเดินทางมายังสหรัฐเพื่อเข้าประชุมคณะกรรมการสันติภาพหรือว่า Board of Peace ของทรัมป์ในสัปดาห์นี้พร้อมแสดงความหวังว่ากลไกใหม่นี้จะช่วยลดความตึงเครียดบริเวณชายแดนที่เขาระบุว่ายังอยู่ในสภาวะเปราะบางอย่างยิ่งแม้จะมีข้อตกลงหยุดยิงเมื่อเดือนธันวาคม 2568 ที่ยุติการสู้รบครั้งล่าสุดลงชั่วคราว ฮุนมาเนตเปิดเผยข้อมูลเชิงลึกเป็นครั้งแรกต่อสื่อมวลชนต่างชาติว่ากองทัพไทยได้รุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ไทยไทยเคยยอมรับว่าเป็นดินแดนของกัมพูชามาอย่างยาวนานโดยมีการติดตั้งตู้คอนเทนเนอร์และลวดหนามเพื่อแสดงสัญลักษณ์การยึดครองส่งผลให้ชาวบ้านในพื้นที่ไม่สามารถกลับเข้าไปพักอาศัยอยู่ในบ้านเรือนของตนเองได้ ผู้นำกัมพูชาวัย 48 ปีหวังว่าองค์กรใหม่อย่าง Board of Peace ที่ทรัมป์ก่อตั้งขึ้นมาจะมีบทบาทในการช่วยลดความตึงเครียดบริเวณชายแดนระยะทาง 817 กิโลเมตรนี้ซึ่งที่ผ่านมาสงครามได้ส่งผลให้ประชาชนหลายแสนคนต้องพลัดถิ่นและมีผลกระทบต่อการค้าพรมแดนอย่างหนัก สำนักข่าวออนไลน์ ThaiTabloid สำนักข่าวที่ยึดถือจรรยาบรรณครบถ้วน